สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ ห้องเรียนปฐมวัย ระดับชั้นอนุบาลสอง ของโรงเรียน Piyabutsuksakorn คุณครูชื่อคุณครูอัญชนาชุมเศษ หรือเรียกสั้นๆว่าครูออย วันนี้เรามาเรียนรู้กันเรื่อง ตัวฉันเป็นยังไง เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ฉันเป็นยังไง เป็นการฝึกการสังเกต รูปร่าง ขนาด ของสิ่งของ คน สัตว์ ว่าเป็นลักษณะเป็นอย่างไร เล็ก ใหญ่ เตี้ย สูง เด็กๆพร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนพร้อมกันเลยค่ะ อ่า เด็กๆสังเกตดูสิคะ รูปนี้เป็นรูปอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ รูปฟุตบอล เดี๋ยวเด็กๆสังเกตดูนะคะ รูปฟุตบอลรูปที่หนึ่งมีขนาดเล็กหรือใหญ่ เดี๋ยวคุณครูออยจะให้เด็กๆลองสังเกตและลองคิดดูนะคะ แต่เด็กๆไม่ต้องตอบครูออยก่อนนะคะ เดี๋ยวครูออยจะมีรูปฟุตบอลอีกหนึ่งรูปให้เด็กๆเปรียบเทียบดู โห เด็กๆคิดว่าลูกฟุตบอลลูกที่หนึ่งกับลูกที่สองลูกไหนมีขนาดเล็กกว่าคะ ใช่แล้วค่ะ ลูกที่หนึ่งมีขนาดเล็กกว่าลูกที่สองค่ะ นี้คือภาพอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพของมะม่วงนั่นเองอ่าเด็กๆดูสิคะ มะม่วง ภาพที่หนึ่งมีขนาดเล็กหรือใหญ่ เด็กๆคิดว่ามะม่วงภาพผลนี้มีขนาดเล็กหรือใหญ่คะ แต่เดี๋ยวเด็กๆไม่ต้องตอบครูออยนะคะ เดี๋ยวครูออยจะให้เด็กๆเปรียบเทียบกับมะม่วงผลที่สองดูนะคะ ว่ามีขนาดเล็กหรือใหญ่ อ่าเด็กๆดูสิคะ มะม่วงผลแรกกับผลที่สอง ผลไหนมีขนาดเล็กกว่าคะ ใช่แล้วค่ะ มะม่วงผลแรกมีขนาดเล็กกว่าผลที่สองนะคะ อ่ะภาพต่อไปเป็นภาพของอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นภาพของต้นมะพร้าวอ่าเด็กๆสังเกตดูสิคะ ต้นมะพร้าวต้นนี้มีลักษณะเป็นยังไงคะ สูงหรือเตี้ยคะ แต่เด็กๆไม่ต้องตอบครูออยนะคะ เดี๋ยวครูออยจะให้เด็กๆเปรียบเทียบกับต้นมะพร้าวต้นที่สองดูนะคะ ว่าต้นไหนจะมีจะเตี้ยต้นไหนจะสูงนะคะ โห ต้นมะพร้าวต้นนี้สูงเลยใช่ไหมคะ ค่ะ ต้นมะพร้าวต้นที่หนึ่งจะเตี้ยกว่าต้นมะพร้าวต้นที่สองนะคะ อ่า ภาพนี้เป็นภาพของอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นภาพของเครื่องบิน อ่า เครื่องบินลำที่หนึ่งเด็กๆดูสิคะ ว่ามีขนาดใหญ่หรือเล็ก เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกับลำที่สองดูนะคะ อ่า เครื่องบินลำที่สอง เด็กๆเห็นไหมคะว่าเครื่องบินลำที่สองมีขนาดใหญ่กว่าลำที่หนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูเครื่องบินลำที่สามเด็กๆเห็นไหมคะว่าเครื่องบินลำที่สามมีขนาดใหญ่ที่สุดและเครื่องบินลำที่หนึ่งมีขนาดเล็กที่สุดใช่ไหมคะอ่าเด็กๆเดี๋ยวเรามาสังเกตภาพนี้กันนะคะว่าเป็นภาพของอะไรเป็นภาพของอะไรคะ ดวงดาวนั่นเองค่ะดวงดาวดวงที่หนึ่งเด็กๆดูสิคะว่ามีขนาดเล็กหรือใหญ่ ดวงดาวดวงที่สอง เห็นไหมคะว่าดวงดาวดวงที่สองมีขนาดใหญ่กว่าดวงที่หนึ่งดวงดาวดวงที่หนึ่งมีขนาดเล็กกว่าดวงดาวดวงที่สองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันสิคะ โห ดวงดาวดวงที่สามมีขนาดใหญ่เลยใช่ไหมคะ ดวงดาวดวงที่สามมีขนาดใหญ่ที่สุดและดวงดาวดวงที่หนึ่งมีขนาดเล็กที่สุดค่ะ เป็นภาพของอะไรคะ เรือนั่นเองค่ะเราดูสิคะว่าเรือลำแรกมีขนาดเล็กหรือใหญ่ เรือลำที่สองมีขนาดเล็กหรือใหญ่คะใช่แล้วค่ะเรือลำที่สองมีขนาดใหญ่กว่าเรือลำแรกนะคะ เห็นไหมคะเรือลำที่สามมีขนาดเล็กหรือใหญ่คะ เรือลำที่สามมีขนาดใหญ่กว่าลำที่สองและลำที่หนึ่งนะคะเรือลำที่สามมีขนาดใหญ่ที่สุดเรือลำที่หนึ่งมีขนาดเล็กที่สุดนะคะ อ่ารูปท้องทะเลรูปนี้จะมีอะไรให้เราสังเกตนะ โหเด็กๆเห็นไหมคะ คือรูปอะไรคะ รูปปลาหมึกนั่นเองค่ะ ดูสิคะปลาหมึกตัวนี้ จะมีลักษณะ เล็กหรือใหญ่ อ่าเด็กๆเห็นไหมคะปลาหมึกตัวที่หนึ่งมีตัวเล็กกว่าปลาหมึกตัวที่สองนะคะ อ่าปลาหมึกตัวที่สามเป็นปลาหมึกที่ตัวใหญ่ที่สุดใช่ไหมคะ ปลาหมึกตัวที่สามมีขนาดใหญ่กว่าปลาหมึกตัวที่หนึ่งและตัวที่สองใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ปลาหมึกตัวที่สามมีขนาดใหญ่ที่สุดปลาหมึกตัวที่หนึ่งมีขนาดเล็กที่สุดใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะเป็นรูปอะไรคะ รูปนกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราดูสิคะว่านกตัวนี้จะเป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่กันนะ อ่าเด็กๆเห็นนกตัวที่สองไหมคะที่บินมา เด็กๆเห็นไหมคะว่านกตัวที่สองมีขนาดใหญ่กว่านกตัวแรกนะคะ เด็กๆเห็นนกตัวที่สามไหมคะที่บินมา เด็กๆเห็นไหมคะว่านกตัวที่สามมีขนาดใหญ่ที่สุดมีขนาดใหญ่กว่าตัวที่หนึ่งและตัวที่สอง ส่วนนกตัวที่เล็กที่สุดคือนกตัวที่หนึ่งค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะนี่คือรูปอะไรคะรูปบ้านนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันสิคะว่าบ้านหลังนี้จะใหญ่หรือจะเล็ก โห เด็กๆเห็นไหมคะบ้านหลังที่สองใหญ่กว่าบ้านหลังที่หนึ่งใช่ไหมคะ โห บ้านหลังที่สามจะใหญ่กว่าบ้านหลังที่หนึ่งและหลังที่สองบ้านหลังที่สามจะมีขนาดใหญ่ที่สุดบ้านหลังที่หนึ่งจะมีขนาดเล็กที่สุด ใครเมื่อกี้ใครตอบได้บ้างคะเก่งมากเลยค่ะ นี่คือตัวอะไรคะ ช้างนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันสิคะว่าช้างตัวนี้จะใหญ่เป็นช้างตัวใหญ่หรือเป็นช้างตัวเล็ก ช้างตัวที่หนึ่งเล็กกว่าช้างตัวที่สองใช่ไหมคะ โหช้างตัวที่สามเป็นช้างที่ตัวใหญ่ที่สุดเลยเป็นช้างที่ตัวใหญ่กว่าตัวที่หนึ่งและตัวที่สองช้างตัวที่เล็กที่สุดคือช้างตัวที่หนึ่งใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ อ่าเด็กๆสังเกตดูสิคะนี่คือภาพอะไรคะ ภาพสิงโตเจ้าป่านั่นเองเด็กๆดูสิคะสิงโตเจ้าป่าตัวนี้จะมีขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ เห็นไหมคะสิงโตตัวที่สองมีขนาดใหญ่กว่าสิงโตตัวที่หนึ่ง และสิงโตตัวที่สามมีขนาดใหญ่กว่าสิงโตตัวที่หนึ่งและตัวที่สองสิงโตตัวที่สามมีขนาดใหญ่ที่สุดสิงโตตัวที่หนึ่งมีขนาดเล็กที่สุดค่ะ ตัวอะไรเอ่ยคะ งัวนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่างัวตัวที่หนึ่งจะมีขนาดเล็กหรือใหญ่ เด็กๆคิดว่างัวตัวไหนเป็นงัวตัวเล็กคะ ใช่แล้วค่ะ งัวตัวที่หนึ่งนั่นเอง งัวตัวที่หนึ่งมีขนาดเล็กกว่างัวตัวที่สองนะคะ อ่า เด็กๆดูสิคะ งัวตัวที่สองและตัวที่สาม งัวตัวไหนมีลักษณะใหญ่กว่าคะ ใช่แล้วค่ะ งัวตัวที่สามจะใหญ่กว่าใช่ไหมคะ งัวตัวที่สามมีลักษณะใหญ่กว่าค่ะ งัวตัวที่สามใหญ่กว่าตัวที่หนึ่งและตัวที่สอง งัวตัวที่สามใหญ่ที่สุดใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ งัวตัวที่หนึ่งเล็กที่สุดค่ะ นี่คือตัวอะไรคะ ม้านั่นเองค่ะ เด็กๆดูสิคะว่าม้าตัวนี้จะมีขนาดเล็กหรือใหญ่เอ่ย เห็นไหมคะ ม้าตัวที่หนึ่งมีขนาดเล็กกว่าม้าตัวที่สอง เดี๋ยวเรามาดูกันสิคะ ม้าตัวที่สามมีขนาดใหญ่กว่าม้าตัวที่หนึ่งและม้าตัวที่สอง ม้าตัวที่สามมีขนาดใหญ่ที่สุด ม้าตัวที่หนึ่งมีขนาดเล็กที่สุดค่ะ ตัวอะไรคะ ไก่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสิคะว่าไก่ตัวที่หนึ่งจะมีขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ เอ๊ะ ไก่ตัวไหนคะที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวที่หนึ่งหรือตัวที่สองคะ ใช่แล้วค่ะ ไก่ตัวที่สองมีขนาดใหญ่กว่าไก่ตัวที่หนึ่งค่ะ เอ๊ะ เด็กๆดูสิคะ ไก่ทั้งสามตัวนี้ ไก่ตัวไหนมีขนาดใหญ่ที่สุดคะ ใช่แล้วค่ะ ไก่ตัวที่สามมีขนาดใหญ่ที่สุด และไก่ตัวที่สามมีขนาดใหญ่กว่าไก่ตัวที่หนึ่งและตัวที่สอง ส่วนไก่ตัวที่เล็กที่สุดคือไก่ตัวที่หนึ่งค่ะ นี่คือรูปอะไรคะ ฟักทองนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันสิคะ ฟักทองรูปที่หนึ่งจะเป็นฟักทองผลที่ใหญ่ที่สุด หรือผลที่เล็กที่สุดกันนะ อ่า เด็กๆดูสิคะ ฟักทองผลที่หนึ่งกับผลที่สอง ผลไหนคะที่มีขนาดเล็กกว่ากัน ใช่แล้วค่ะ ฟักทองผลที่หนึ่งมีขนาดเล็กกว่าฟักทองผลที่สองนะคะ เอ๊ะ แล้วเด็กๆดูสิคะ ฟักทองทั้งสามผลเนี้ย ฟักทองผลไหนคะที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ใช่แล้วค่ะ ฟักทองผลที่สามมีขนาดใหญ่ที่สุด ใหญ่กว่าฟักทองผลที่หนึ่งและผลที่สอง ส่วนฟักทองที่เล็กที่สุดคือฟักทองผลที่หนึ่งนะคะ อ่าเด็กๆมาดูกันสิคะ นี้เป็นรูปของอะไรคะ รูปของทุเรียนนั่นเองค่ะ หลายๆคนคงจะชอบทานกันใช่ไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ทุเรียนลูกที่หนึ่งมีขนาดเล็กหรือใหญ่กว่าทุเรียนลูกที่สอง เด็กๆคิดว่าทุเรียนลูกที่หนึ่งกับลูกที่สอง ทุเรียนลูกไหนคะมีขนาดเล็กกว่า ใช่แล้วค่ะ ทุเรียนลูกที่หนึ่งมีขนาดเล็กกว่าทุเรียนลูกที่สองค่ะ อ่า และทุเรียนลูกที่สามมีขนาดใหญ่ที่สุดใช่ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ทุเรียนลูกที่สามมีขนาดใหญ่ที่สุด ทุเรียนลูกที่สามใหญ่กว่าลูกที่หนึ่งและลูกที่สอง ทุเรียนลูกที่หนึ่งมีขนาดเล็กที่สุดค่ะ อ่า เด็กๆดูสิคะ เด็กผู้ชายคนนี้จะสูงหรือจะเตี้ยกว่า เด็กผู้ชายคนที่สองคะ เดี๋ยวเรามาสังเกตกันดีกว่านะคะ อ่า เด็กๆสังเกตดูสิคะ คนไหนเตี้ยกว่าคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กผู้ชายคนที่หนึ่งเตี้ยกว่าเด็กผู้ชายคนที่สอง อ่า และเด็กผู้ชายคนที่สามสูงที่สุด เด็กผู้ชายคนที่สามสูงกว่าเด็กผู้ชายคนที่หนึ่งและคนที่สอง เด็กผู้ชายคนที่หนึ่งเตี้ยที่สุดค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูต้นไม้กันดีกว่านะคะ ต้นไม้ต้นที่หนึ่งกับต้นที่สอง เด็กๆคิดว่าต้นไม้ต้นไหนเตี้ยกว่ากันคะ ใช่แล้วค่ะ ต้นไม้ต้นที่หนึ่งเตี้ยกว่าต้นไม้ต้นที่สองค่ะ อ่า เด็กๆดูสิคะ ต้นไม้ต้นที่หนึ่ง ต้นที่สอง และต้นที่สาม ต้นไม้ต้นไหนสูงที่สุดคะ ใช่แล้วค่ะ ต้นไม้ต้นที่สามสูงที่สุด ต้นไม้ต้นที่สามสูงกว่าต้นไม้ต้นที่หนึ่งและต้นที่สอง ต้นไม้ที่เตี้ยที่สุดคือต้นไม้ต้นที่หนึ่งค่ะ เด็กๆดูสิคะว่ารูปต่อไปเป็นรูปอะไร รูปยีราฟนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเด็กๆดูนะคะ ยีราฟตัวที่หนึ่งและตัวที่สอง ยีราฟตัวไหนสูงกว่ากันคะ ใช่แล้วค่ะ ยีราฟตัวที่สองสูงกว่ายีราฟตัวที่หนึ่ง อ่าเด็กๆดูสิคะยีราฟตัวที่หนึ่งตัวที่สองและตัวที่สามยีราฟตัวไหนสูงที่สุดคะ ใช่แล้วค่ะยีราฟตัวที่สามสูงที่สุดยีราฟตัวที่สามสูงกว่ายีราฟตัวที่หนึ่งและตัวที่สองยีราฟตัวที่เตี้ยที่สุดคือยีราฟตัวที่หนึ่งค่ะ ต่อไปเป็นภาพของอะไรค่ะ อ่าเป็นภาพของเสาไฟนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราดูสิคะเสาไฟต้นที่หนึ่ง และเสาไฟต้นที่สองเด็กๆคิดว่าเสาไฟต้นไหนเตี้ยกว่ากันคะ ใช่แล้วค่ะเสาไฟต้นที่หนึ่งเตี้ยกว่าเสาไฟต้นที่สองค่ะ อ่า เสาไฟต้นที่หนึ่งเสาไฟต้นที่สองและเสาไฟต้นที่สามเด็กๆคิดว่าเสาไฟต้นไหนสูงที่สุดคะ ใช่แล้วค่ะเสาไฟต้นที่สามสูงที่สุดค่ะเสาไฟที่เตี้ยที่สุดคือเสาไฟต้นที่หนึ่งค่ะ นี่คือตัวอะไรคะเด็กๆแกะนั่นเองค่ะ ดูสิคะแต่แกะตัวที่หนึ่ง และแกะตัวที่สองแกะตัวไหนมีขนาดเล็กกว่ากันคะ ใช่แล้วค่ะแกะตัวที่หนึ่งมีขนาดเล็กกว่าแกะตัวที่สอง และแกะตัวที่มีขนาดใหญ่ที่สุดคือแกะตัวไหนคะเด็กๆลองสังเกตดูสิคะ ใช่แล้วค่ะแกะตัวที่สามมีขนาดใหญ่ที่สุดแกะตัวที่สามมีขนาดใหญ่กว่าแกะตัวที่หนึ่งและแกะตัวที่สองแกะตัวที่เล็กที่สุดคือแกะตัวที่หนึ่งค่ะ นี่คือรูปของอะไรคะ สุนัขค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันสิคะสุนัขตัวที่หนึ่ง และสุนัขตัวที่สองว่าสุนัขตัวไหน มีขนาดใหญ่กว่ากัน เด็กๆคิดว่าสุนัขตัวไหนมีขนาดใหญ่กว่ากันคะเด็กๆลองเปรียบเทียบดูสิคะ ใช่แล้วค่ะสุนัขตัวที่สองมีขนาดใหญ่กว่าสุนัขตัวที่หนึ่ง อ่าสุนัขทั้งสามตัวนี้เด็กๆคิดว่าสุนัขตัวไหนมีขนาดใหญ่ที่สุดคะ ใช่แล้วค่ะสุนัขตัวที่สามมีขนาดใหญ่ที่สุดใหญ่กว่าตัวที่หนึ่งและใหญ่กว่าตัวที่สองค่ะส่วนสุนัขตัวที่เล็กที่สุดคือสุนัขตัวที่หนึ่งค่ะ ต่อไปเป็นเกมการศึกษานะคะเดี๋ยวเราลองมาเล่นเกมการศึกษากันดูนะคะเด็กๆก็ได้ความรู้กันไปเยอะพอสมควรแล้วเดี๋ยวเราลองมาทดสอบความรู้ของเด็กๆดูนะคะ วงกลมภาพที่ใหญ่ที่สุด วงกลมภาพที่ใหญ่ที่สุด ภาพที่หนึ่งค่ะ ภาพที่สองค่ะ ภาพที่สามเด็กๆสังเกตดูนะคะภาพไหนใหญ่ที่สุด อ่าเด็กๆคิดว่าภาพที่หนึ่งภาพที่สองภาพที่สามภาพไหนใหญ่ที่สุดคะ เดี๋ยวเรามาดูกันสิคะ ใช่แล้วค่ะภาพที่สามค่ะเต่าตัวที่สามใหญ่กว่าเต่าตัวที่หนึ่งและตัวที่สองค่ะ วงกลมภาพที่ใหญ่ที่สุด วงกลมภาพที่ใหญ่ที่สุดเดี๋ยวเรามาดูกันสิคะ ตัวที่หนึ่งค่ะ ตัวที่สองค่ะ ตัวที่สามค่ะเด็กๆดูสิคะตัวไหนใหญ่ที่สุดคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ภาพไหนเป็นภาพที่ใหญ่ที่สุด ใช่แล้วค่ะภาพที่หนึ่งค่ะภาพที่หนึ่งมีขนาดใหญ่กว่าภาพที่สองและภาพที่สามนะคะเป็นภาพที่มีขนาดใหญ่ที่สุด วงกลมภาพที่สูงที่สุด วงกลมภาพที่สูงที่สุด อ่ะเด็กๆดูสิคะภาพไหนสูงที่สุดนะคะภาพที่หนึ่งค่ะ ภาพที่สอง และภาพที่สาม เด็กๆสังเกตดูดีๆนะคะ อ่ะเด็กๆคิดว่าภาพไหนสูงที่สุดคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ใช่แล้วค่ะภาพที่สามค่ะภาพที่สามสูงที่สุดนะคะสูงกว่าภาพที่หนึ่งและภาพที่สองค่ะ วงกลมภาพที่เตี้ยที่สุด วงกลมภาพที่เตี้ยที่สุด ภาพที่หนึ่งค่ะ ภาพที่สอง ภาพที่สาม เด็กๆสังเกตดูดีๆนะคะภาพไหนเตี้ยที่สุดค่ะ อ่าเด็กๆคิดว่าเป็นภาพไหนคะที่เตี้ยที่สุด ภาพที่หนึ่งภาพที่สองและภาพที่สาม เด็กคิดว่าเป็นภาพไหนคะ ใช่แล้วค่ะภาพที่สองค่ะภาพที่สองเตี้ยที่สุดเตี้ยกว่าภาพที่หนึ่งและภาพที่สามค่ะ วงกลมภาพที่ใหญ่ที่สุดวงกลมภาพที่ใหญ่ที่สุดเดี๋ยวเด็กๆมาดูกันสิคะภาพที่หนึ่งค่ะ ภาพที่สองค่ะ ภาพที่สามค่ะเด็กๆสังเกตดูดีๆนะคะภาพไหนใหญ่ที่สุด ใช่แล้วค่ะภาพที่สองค่ะใหญ่ที่สุดภาพที่สองใหญ่กว่าภาพที่หนึ่งและภาพที่สามนะคะ วงกลมภาพที่เล็กที่สุดวงกลมภาพที่เล็กที่สุด ภาพที่หนึ่งค่ะ ภาพที่สองค่ะ ภาพที่สามค่ะเด็กๆสังเกตดูดีๆนะคะว่าภาพไหนเล็กที่สุด เด็กๆคิดว่าเป็นภาพไหนคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ใช่แล้วค่ะภาพที่หนึ่งเล็กที่สุดค่ะ เกมเรียงลำดับภาพ เกมเรียงลำดับภาพ เรียงลำดับภาพเล็กไปใหญ่ เรียงลำดับภาพเล็กไปใหญ่ เด็กๆดูสิคะ ภาพที่หนึ่งค่ะ ภาพที่สอง และภาพที่สาม เด็กๆสังเกตดูนะคะ ว่าภาพไหนเล็กที่สุดและภาพไหนใหญ่ที่สุด อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ เด็กๆคิดว่ากล่องของขวัญทั้งสามกล่องนี้ กล่องไหนเล็กที่สุดคะ ใช่แล้วค่ะ กล่องสีชมพูค่ะ ต่อมาขนาดใหญ่กว่ากล่องสีชมพู เด็กๆคิดว่าเป็นกล่องไหนคะ ถูกต้องแล้วค่ะ กล่องสีเขียวค่ะ และใหญ่ที่สุด เด็กๆคิดว่าเป็นกล่องไหนคะ อ่า กล่องสีแดงค่ะ เก่งมากเลยค่ะ เรียงลำดับภาพใหญ่ไปเล็ก เรียงลำดับภาพใหญ่ไปเล็ก อ่า ดูสิคะ ภาพที่หนึ่งค่ะ ภาพที่สอง ภาพที่สามค่ะ เดี๋ยวเราเด็กๆสังเกตดูดีๆนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ เด็กๆคิดว่าภาพไหนใหญ่ที่สุดคะ ภาพที่สามค่ะ เก่งมากเลยค่ะ แล้วต่อไปเด็กๆคิดว่าเป็นภาพไหนคะ ภาพหนึ่งนั่นเองค่ะ ภาพที่หนึ่งค่ะ และเล็กที่สุดเด็กๆคิดว่าเป็นภาพไหนคะ ภาพที่สองค่ะ เรียงลำดับภาพสูงไปเตี้ย เรียงลำดับภาพสูงไปเตี้ย ภาพที่หนึ่งค่ะ ภาพที่สองค่ะ ภาพที่สามค่ะ เด็กๆสังเกตดูดีๆนะคะ ว่าใครสูงที่สุด อ่า ภาพไหนสูงที่สุดคะ ภาพที่สองนั่นเองค่ะ และถัดไปเป็นภาพไหนคะ ภาพที่หนึ่งนั่นเองค่ะ และภาพไหนเตี้ยที่สุดคะ เป็นผู้หญิงภาพที่สามใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูออยฝากการบ้านทักษะการคิดเล่มหนึ่ง หน้าที่ สิบแปด สิบเก้า นะคะ ฝากเป็นการบ้านนะคะ แล้วเด็กๆนำมาส่งวันเปิดเทอมนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆได้รู้ทักษะของการเปรียบเทียบสิ่งของต่างๆ คนและสัตว์ไปแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ อย่าลืมกลับไปทบทวนบ่อยๆนะคะ ช่วงนี้อยู่ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า เด็กๆอย่าลืมสวมแมสทุกครั้งก่อนออกจากบ้านนะคะ และหมั่นล้างมือบ่อยๆ ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย